ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทิพยประกันชีวิตจับมือทิพยประกันภัยร่วมออกบูธงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบห้า Money Expo สองพันยี่สิบห้า Bangkok ภายใต้แนวคิด Resilient Wealth การสร้างความมั่งคั่งทางการเงินแบบยืดหยุ่นเพื่อความยั่งยืนโดยมีคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดงานคุณสันติวิริยะรังสฤษดิ์เป็นประธานจัดงานพร้อมด้วยคุณละวันแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลัง คุณนพพรบุญลาโภประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชนและคุณสมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่และผู้บริหารบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนร่วมเปิดบูธอย่างเป็นทางการณ Challenger Hall สอง และ สาม Impact เมืองทองธานี วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกากรมศุลกากรจัดแถลงข่าวร่วมกับบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนจับกุมผู้โดยสารชายสัญชาติออสเตรเลียขณะพยายามลักลอบส่งออกเมทเอมเฟตามีนไอซ์มูลค่ากว่า หกจุดหก ล้านบาทณคอนคอร์ด เอ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิโดยมีนายพันทองลอยกุลนันท์ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารการจัดเก็บภาษีในฐานะโฆษกกรมศุลกากรพร้อมด้วยนายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนร่วมแถลงข่าวถึงความสำเร็จในการสกัดกั้นยาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาล บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน จัดงานเทศกาลผลไม้ไทยสดจากสวนสู่บิ๊กซีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คัดสรรผลไม้และผักคุณภาพดีส่งตรงจากสวนทั่วไทยถึงมือผู้บริโภคในราคาคุ้มค่าตลอดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนที่บิ๊กซีทุกสาขาพร้อมจัดเต็มบุฟเฟ่ทุเรียนและผลไม้ไทยอิ่มไม่อั้นจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บิ๊กซีสาขาราชดำริและบิ๊กซีอีกหกสาขาที่ร่วมรายการได้แก่สาขาสะพานควายรัชดาภิเษกอ่อนนุชติวานนท์พระรามสองและรังสิตหนึ่ง Apex Tower โครงการ Mixed Use ระดับพรีเมียมในย่านสุขุมวิทมิตรทาวน์กรุงเทพ ได้รับรางวัลเกียรติยศระดับนานาชาติ Best in Building Health ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จาก Fitwel ซึ่งเป็นมาตรฐานรับรองอาคารด้านสุขภาวะชั้นนำของโลก โดยได้รับการจัดอันดับสูงสุดใน สอง สาขา ได้แก่ The Highest Scoring Design for a Multi-Tenant Based Building และ The Highest Scoring Design Project รางวัลดังกล่าว สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ Apex Tower ในการออกแบบและบริหารจัดการอาคารที่คำนึงถึงสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของผู้ใช้อาคารอย่างแท้จริง สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่